สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณกิติกรนันทวงศ์และดิฉันวัฒนีศักดิ์กลางค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่เรื่องราวของการแข่งขันสุดยอดกศนครั้งที่ 2 ในรอบออดิชั่นกันเช่นเดิมครับ
ค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะจัดขึ้นที่ภาคเหนือค่ะ จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีทีมเข้าร่วมแข่งขันกว่า 17 ทีมค่ะ และมีทีมที่สามารถผ่านเข้ารอบเพียง 6 ทีมเท่านั้น เราจะไปชมทีมที่ผ่านเข้ารอบในช่วงโต๊ะข่าวETV วันนี้ค่ะ
และสำหรับทีมแรกที่เราจะไปพบกันในวันนี้นะครับ ก็คือทีมจากจังหวัดอุทัยธานีครับกับกศนอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานี ชื่อทีมปลายทางฝันครับ กับการแสดงชื่อชุดอย่าหยุดเรียนรู้ครับ
ไปชมกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นการแสดงนะคะของกศน.อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีซึ่งใช้ชื่อทีมว่าปลายทางฝันนะคะ ในชื่อชุดการแสดงอย่าหยุดเรียนรู้ ซึ่งแนวความคิดในการแสดงเป็นอย่างไรบ้างคะคุณกิติกร
ครับผมก็เป็นการแสดงถึงการศึกษานะครับที่ไม่จำกัดเพศและวัยหรือฐานะครับ สามารถศึกษาต่อได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดการศึกษาทำให้มีความรู้ความสามารถและสามารถนำไปแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ถึงแม้ว่าจะพบกับปัญหาหรืออุปสรรคมากน้อยเพียงใดกศนก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่สามารถนำไปสู่จุดหมายปลายทางได้ครับ
เปิดโอกาสตัวเองให้เรียนรู้ สิ่งไหนที่ยังไม่เข้าใจ เติมความรู้สิ่งใหม่ๆให้กับใจ ของ เรา ในจุดหมายปลายทางฝัน ไม่ว่ามันจะไกลสักเท่า ไร พร้อมเรียนรู้แล้วเดินก้าวไป เส้นชัยไม่ไกลเกินจริง โอ้ อย่าหยุดเดินเดินต่อไป ให้ใจได้สู้ต่อ อย่าหยุดเดินเดินต่อไป อย่าเพิ่งไปท้อ อย่าหยุดเดินเดินต่อไป ความฝันที่เฝ้ารอ จะไปถึงในสักวัน โอ้ ดังแก้วที่เติมน้ำเท่าไร ก็ไม่เต็ม แล้วฉันจะเป็นเช่นนั้น อย่าหยุดเดินเดินต่อไป ให้ใจได้สู้ต่อ อย่าหยุดเดินเดินต่อไป อย่าเพิ่งไปท้อ อย่าหยุดเดินเดินต่อไป ความฝันที่เฝ้ารอ จะไปถึงในสักวัน
และนี่คือจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ขอเสียงพี่น้องชาวจังหวัด อุทัยธานีด้วยครับ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับชุดการแสดงของสุดยอดกศนจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงละครเสริมสร้างคุณธรรมประกอบเพลงด้วยค่ะ
ครับผมเราไปต่อกันที่จังหวัดต่อไปเลยดีกว่านะครับกับกศน.อำเภอลองจังหวัดแพร่ครับผมชื่อทีม Stronger แพร่ชื่อชุดการแสดงนะครับกศน.ในดวงใจไปติดตามชมกันได้เลยครับ
นี่ก็เป็นชุดการแสดงของกศน.จังหวัดแพร่นะคะ ซึ่งมีแนวความคิดถึงการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณของครูบาอาจารย์นะคะ และงานกศน.ที่เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษาและประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้พลาดและผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ให้ได้มีโอกาสในการเรียนรู้ทุกรูปแบบค่ะ ทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน รวมไปถึงการจัดการศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมการรู้หนังสือ ส่งเสริมการอ่าน สามารถพัฒนาชีวิตให้ทันต่อเหตุการณ์ และโลกของการเปลี่ยนแปลงในการเข้าสู่สังคมประชาชนเศรษฐกิจอาเซียน การพัฒนาตนเองให้อ่านออกเขียนได้ทันโลกทันเหตุการณ์ค่ะ
ครับผมนอกจากนี้ก็ยังเป็นการส่งเสริมอาชีพให้มีรายได้ รู้หลักการดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนสะท้อนให้เห็นคุณค่าของการเสริมการอ่านของกศน.โดยให้ครูที่อยู่ในพื้นที่เคียงบ่าเคียงไหล่ของนักศึกษาและประชาชน ซึ่งอยู่ในดวงใจของทุกคนตลอดไป จึงแสดงออกมาด้วยบทเพลงที่นักศึกษาได้เรียบเรียง และแต่งขึ้นเพื่อระลึกและเชิดชูครูกศน.โดยการแสดงการขับร้องจินตลีลาประกอบเพลงครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
กศน.ชี้ทางไกลสว่างไสวกศน.พัฒนาให้ก้าวไกลกศน.ในดวงใจเพื่อปวงชน ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา รู้กศน ขอส่งใจไว้บูชาจารึกพระคุณทรงค่า ผู้นำวิชา บารมี ได้โอกาสเรียนได้ภาคเพียรพัฒนาก้าวไป มีพี่ชี้นำทางไกล จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ อาชีพมากมีศูนย์กิจมีไว้ให้เรียนได้พัฒนาอ่านเขียนก้าวทันเทคโนโลยี โอกาสทุกคนล้วนได้รับจนหรือมั่งมีกศน.ก้าวไปทุกที่ อ้อมกอดพี่ชี้คุณธรรม แม้งานจะหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี ส่งทางบนความพอดี ปรัชญาพ่อหลวงชี้นำแม้ศิษย์พิการคอยดูแลไม่เคยตรากตรำคำสอนทุกอย่างจดจำคิดเป็นทำเป็นเรียนรู้ บนดอยสูงชันทุกเผ่าพันธุ์นั้นได้ศึกษา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมออนไลน์เราทำได้ครูคอยเอ็นดู งานกศน.ทีวี เราเชิดชู อยู่ใน ดวง ใจ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
จบลงไปแล้วนะครับกับการแสดงการขับร้องประกอบจินตลีลาประกอบเพลงของกศน.จังหวัดแพร่ครับเราไปต่อกันที่จังหวัดต่อไปเลยกันดีไหมครับ
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้ารอบนะคะ กศน.อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ชื่อทีมกศน.อำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ มาในชุดการแสดง My Life My Learn My Dream ค่ะ
ไปติดตามชมกันเลยครับ
การแสดงชุดนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจจากวิถีชีวิตและการจัดการศึกษาอย่างอิสระของนักศึกษากศน.อำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ โดยนำเสนอให้เห็นถึงการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะคะ ทั้งนี้ยังเน้นให้ศึกษาการแสดงความสามารถของตนเองในทุกๆด้านอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ รวมถึงให้บุคคลทั่วไปได้รับรู้ว่าเรียนกศน.ได้อะไรมากกว่าที่คิดค่ะ
That the human were born, we start to learn from everything around us. We learn from what we read, we learn from what we see, we learn from everything around us, we learn from people, we learn from the sky. Everyone have their dream, everyone have their goal, everyone know the way that they want to be, but not everyone that Success in what they want. It does not matter that if you believe in yourself and you don't give up. You just have to believe in life and you have this no formal education that give us the chance to be who we are, give us the chance to have today. Thank you very much.
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ กระแซะเข้าไปเฮ้ หากว่าคุณรักปักใจปองแต่คุณมัวนั่งมองผมก็ขอติไกลกันอีกนิดติดเข้าไปสิถ้าจะริรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนะถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบเขามันไปเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
สุดยอด สุดยอดกศนจากพิษณุโลกครับ เสียงกรี๊ดไม่ใช่มาจาก
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของกศนพิษณุโลกค่ะ ต่อไปจังหวัดอะไรอีกคะคุณกิติกรที่ผ่านเข้ารอบ
ครับผมเราไปต่อกันที่กศนอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายกันเลยดีกว่านะครับ ในชื่อทีมเมืองเจียงไฮ้กับชื่อชุดการแสดงสีสันเมืองเจียงไฮ้ครับ สำหรับกศน.อำเภอเมืองเชียงรายนะครับในชื่อทีมเมืองเจียงไฮ้นะครับได้นำเสนอศิลปวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายโดยมีการนำเพลงสาวเจียงไฮ้มาเขียนเนื้อร้องใหม่ให้เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงรายและการศึกษาตลอดชีวิตมีการร้องเพลงแบบล้านนามีแดนเซอร์ประกอบด้วย และก็สื่อสารถึงกลุ่มเป้าหมายของกศน.ครับมีการฟ้อนดาบกระบองฟ้อนสาวไหมประกอบองค์ประกอบของฉากจะเกี่ยวกับคำขวัญของจังหวัดเชียงรายคือเหนือสุดยอดในสยามชายแดนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุงครับ
Welcome to เชียงราย Happy Smile เชียงรายไทยแลนด์ พี่น้องทั่วท้องถิ่นไทย เรียนรู้ก้าวไกลกับกศน.พวกเราหนุ่มสาวเชียงรายเรียนรู้หลากหลายกับกศน.คือนิรา บนดอยหล่อได้เรียนรู้ วิชา ศูนย์การเรียนแห่งนี้มีน้องพี่ ต่างๆนานา แลกเปลี่ยนพัฒนาตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง Welcome to เชียงราย Happy Smile เชียงรายไทยแลนด์ พี่น้องทั่วท้องถิ่นไทย เรียนรู้ก้าวไกลกับกศน.รู้หนังสือสายสามัญม.6 8 เดือนซึ่งฝึกอาชีพชุมชน English โปรแกรมเหมาะสมนำประชา สู่อาเซียนทั่วไทย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับจังหวัดเชียงรายครับ
จบลงไปแล้วนะครับกับกศน.จังหวัดเชียงรายกับความสวยงามใน ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดครับ
ค่ะมาแบบสาวเชียงไฮ้สวยๆกันเลยนะคะ มาต่อกันที่กศน.อำเภอเมืองสุโขทัยกันบ้างค่ะ เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้ารอบนะคะ ใช้ชื่อชุดการแสดงว่าศิลปะแห่งศรัทธาค่ะ การแสดงชุดนี้นะคะได้ถ่ายทอดการศึกษาตลอดชีวิตตามวิถีที่มีอยู่จริงในปัจจุบันที่ได้รับการถ่ายทอดมาหลายยุคหลายสมัยของภูมิปัญญาของชาวสุโขทัยมากกว่า 730 ปีค่ะ ยังสะท้อนให้เห็นความงดงามที่หลากหลาย ด้านศิลปะวัฒนธรรมและการดำรงชีวิตตามความเชื่อและความศรัทธาค่ะ
ร่วมหลายศตวรรษที่ผันผ่านแห่งกาลเวลา ความงดงามทางด้านศิลปะวัฒนธรรมของเมืองเก่าสุโขทัย ยังเป็นที่ปรากฏต่อสายตาของมหาชนทั่วโลก จากอดีตสู่ปัจจุบัน การถ่ายทอดความรู้ของภูมิปัญญา จึงจากการเรียงร้อยของคนในครัวเรือน ณ ปัจจุบัน สมัยได้เปลี่ยนแปลไป ทำให้เกิดการสานต่อในรูปแบบของการศึกษาตลอดชีวิต จนทำให้ศิลปะการเรียนรู้ผนึกกันอย่างแนบแน่น และคงคุณค่าที่ควรรักษาไว้ตลอดไป
ค่ะจากสุโขทัยจ้า
งดงามตระการตามากเลยทีเดียวนะคะสำหรับจังหวัดสุโขทัยค่ะ ด้านศิลปะและการดำรงชีวิตตามความเชื่อและความศรัทธาค่ะ
ครับผมและสำหรับทีมสุดท้ายที่เข้ารอบในรอบ6คน6ทีมสุดท้ายนี้นะครับ ไปดูกันที่ทีมของกศน.อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งมาในชื่อทีม Amazing เวียงพิง และก็มาในชื่อชุดการแสดงเดียวกันนะครับ Amazing เวียงพิง ไปติดตามชมกันได้เลยครับกศน.อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาในชื่อชุด Amazing เวียงพิง เป็นการวาดภาพประกอบเพลงโดยใช้สีน้ำพลาสติก ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวอำเภอสารภีครับ
ไหว้สาเจ้าล้านนาไทย บ่ดีอายที่เป็นคนเมือง สืบสานงานศิลป์ลือเรื่อง อู้ภาษากำเมืองเรื่องล้ำล้านนาไทย แว่นแคว้นแดนล้านนาไทย สืบเจ้นไปใต้ธงสยาม กู้สายน้ำ แม่ปิงงาม 700 กว่าเข้ายาม เลิศล้ำล้านนาไทย
เอาละครับนี่คือความสามารถของทีมจากจังหวัด เชียงใหม่นะครับ เมื่อวานไม่เห็นเลยนะครับเมื่อวานนี้ เอา ไปซ่อนตัวไว้ที่ไหนไม่รู้นะครับนี่คือความสามารถของ นักศึกษากศน.นะครับ
จบลงไปแล้วนะครับกับการแข่งขันสุดยอดกศน.ปีที่ 2 ของภาคเหนือครับผม
ค่ะ เราก็ร่วมส่งใจส่งแรงเชียร์ไปกับให้ทุกทีมด้วยนะคะ ที่จะเข้าสู่แข่งขันระดับประเทศต่อไปค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้และสามารถติดตามชมได้ทางเว็บไซต์นะครับ www.etvthai.tv หรือสามารถติดตามชมคลิปข่าวย้อนหลังได้ทาง www.youtube.com/etvnewsthai ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณกิติกรนันทวงศ์ดิฉันวัฒนิสกางพร้อมด้วยทีมงาน ETV ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ